สำหรับบางครอบครัว ปริญญาหนึ่งใบไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือความหวังที่ฝากไว้ทั้งชีวิต ครอบครัวชาวไร่ชาวนา การเรียนจบไม่ใช่เรื่องความฝันลอยๆ แต่มันคือหลักฐานว่า ความลำบากของพ่อแม่ไม่ได้สูญเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์ นิวงศานะคะ เป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ สาขาครูชีววิทยานะคะ ก็วันนี้ก็ได้มารับปริญญาบัตร <laughs> ความรู้สึกแรกที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ คือครั้งแรกเลยอ่ะหนูติดพยาบาลค่ะ ที่ของมอนครเหมือนกันอ่ะเป็นเป็นพยาบาลที่แรกหนูก็ตั้งใจสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยค่ะเหลือแค่จ่ายเงินค่าเทอมคือหนูสอบสัมภาษณ์ผ่านหมดแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามันมีอีกความรู้สึกหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันสายเนี้ยยังไม่ใช่ ก็เลยตัดสินใจอยากมาเรียนครูค่ะ เป็นครูสาขาเปิดใหม่ที่คณะวิทยาศาสตร์ เป็นครูชีววิทยาค่ะ ก็เลยลองตัดสินใจมาเรียน แล้วก็เรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพเกษตรกรค่ะ มีพี่ชายหนึ่งคนค่ะ หนูเป็นลูกคนที่สอง ปริญญาใบนี้คือปริญญาใบแรกของครอบครัวค่ะสำหรับหนูหนูคิดว่าใบปริญญาบัตรนี้นะคะ มีความสำคัญในชีวิตหนูมากในการก้าวไปสู่อาชีพที่ตัวเองอยากเป็น ก้าวไปสู่เงินเดือนขั้นเงินเดือนที่ตัวเองอยากได้ เปิดโอกาสให้ตัวเองอะรับสิ่งใหม่ๆ ได้โอกาสจากสิ่งที่ที่มันกำลังจะเข้ามามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เรียนต่อก็อยากเรียนต่อให้สูงขึ้น อันดับแรกเลยปริญญาบัตรสำคัญกับครอบครัวหนูมากๆก็คือ ในความที่มันเป็นปริญญาบัตรใบแรกค่ะ มันเลยทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจมากๆ และหนูก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหนูและแม้กระทั่งอาจารย์นะคะภูมิใจในตัวหนูเช่นเดียวกัน ถ้าในวันที่ได้รับปริญญาบัตรแล้ว สิ่งแรกที่หนูจะบอกพ่อกับแม่เลยคือ หนูทำมันสำเร็จแล้วนะ ทำความฝันของพ่อกับแม่ที่อยากให้หนูรับปริญญาเรียนให้จบ เรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะเรียนได้อะทำได้แล้วนะ แล้วก็ปริญญาใบนี้เป็นสิ่งที่ตอบแทน แล้วก็แทนคำขอบคุณของหนูที่อยากบอกกับพ่อแม่ว่าตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็ปริญญาใบนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ตอบแทนคำขอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาค่ะ ตอบแทนน้ำใจแล้วก็ความรักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ความหวังของหมู่บ้านใช่ไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบหนูเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยหนูก็คง หนูก็คงอยากเอาความรู้ที่ได้อะไปพัฒนา ครอบครัวสังคม แล้วก็สิ่งสำคัญเลยหนูเรียนครูเนาะหนูก็อยากเอาความรู้ที่หนูได้อะไปพัฒนาเด็กๆให้เขา กล้าที่จะ เรียนเพราะว่าหนูก็เติบโตมาจากสังคมเล็กๆชนบทใช่ไหมคะ คือผ่านเด็กๆที่เขาค่อนข้างไม่มีโอกาสในการเรียนหรือมีทัศนคติในการเรียนที่ ไม่เรียนก็ได้ เรียนจบม หก ทำงานก็ได้อะไรแบบเนี้ยทำให้เขาได้รับรู้ได้เล็งเห็นว่าการเรียนปริญญามันสำคัญและการเรียนสูงๆมันสำคัญมากๆในการ ก้าวไปข้างหน้าในอนาคตของตัวเองค่ะ ทำสิ่งที่เราควรทำความรับผิดชอบของเราให้มันสำเร็จแล้วเราค่อยไปทำสิ่งที่เราอยากทำก็ได้ในชีวิต